ที่เราเผื่อตอนเราอยู่กับแฟน
อืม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 
แต่ว่าเขาบอกว่า
อะไร ฮะ อายกล้องเหรอ หันหน้าหนีเลย เอ้ย ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มเป็นปะ อืม
ดีก็ดีมาก
ขี้เกียจใหญ่เลย กินแล้วก็นอน ดู คนอื่นเขา กินอยู่เลยเดินกินอ่ะนี่กินแล้วก็นอน น้อยใจอะไรวะเนี่ยฮะ งอนเลยเนี่ย อืม ปิดตาดิ อืม หนูสวยไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะ อืม เอ๊ะ บ๊ายบายดิ บาย บ๊ายบาย